สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆแล้วก็ เพื่อนๆนะครับ มาพบกันครับผมนะครับ จี จี ที่ซ่องวิเคราะห์ตัวเลขครับผม คลิปนี้เป็นแนวทางหวยฮานอยครับผม นะหวยฮานอยวันนี้ วันที่เจ็ดเดือนหนึ่งปีหกแปดนะครับผมเป็นฮานอย เด่นตัวเดียวครับผมนะเด่นตัวเดียวสามฮานอยนะ กับตัวจอดเจ็ดหางนะครับผมตัวเลขก็ ไม่เยอะนะครับผมนะ สำหรับฮานอยครับผมก็ ผมลงอยู่ที่ซ่องหลักนะไม่ค่อยจะมาเลยทุกคนนะ อ่ะเปลี่ยนมาลงอยู่ที่ซ่องนี้บ้าง ฝากกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยครับผมนะ ฝากดูคลิปให้ผมด้วยนะครับอย่ากดเลื่อน อย่ากดข้ามเลยครับผมนะ สำหรับฮานอยผมลงสองคลิปนะขอลงขอทำสองคลิปนะครับผมนะก็ คลิปนี้ก็เด่นตัวหนึ่งอีกคลิปหนึ่งก็เด่นตัวหนึ่งนะ คลิปหน้าก็จะเป็นเด่นตัวเดียวแต่ว่ารวมสี่นอยนะ นะให้เป็นรวมอันนี้ให้เป็น อ่าให้เป็นอ่า เขาเรียกว่ายังไง ให้ตัวเดียวแต่ว่าแต่เน้นให้นะเน้นรอบให้เนาะ อืมกับตัวจอเจ็ดหาง อ่ะเดี๋ยวเรามาดูตัวเลขของวันนี้กันเลยนะครับผม แนวทางหวยฮานอย วันที่เจ็ดเดือนหนึ่งปีหกแปดนะครับผม เดี๋ยวเรามาเริ่มจากฮานอยแรกเป็นฮานอยพิเศษ อ่ะพิเศษนะครับวันนี้ก็ ก็จะเป็นหกนะครับ หกศูนย์หกสี่หกสองหกสาม หกเก้าครับผมแล้วก็หก แปด กันนะครับก็จะเป็น หกหนึ่ง แล้วก็หก กันหกหนึ่งนะครับผมนะ ตัวเลขเจ็ดหางเนาะหนึ่งสอง สามสี่ห้าหกเจ็ดนะ กัน หกหนึ่ง ตัวเน้นหกศูนย์ ตัวเน้นนะครับหกศูนย์หกสี่หกสองแล้วก็หกสามนะครับผม ต่อไปนะครับก็จะเป็นหวยฮานอยปกติ สำหรับปกติก็เด่นหกนะครับก็จะมี ก็จะมี หกหนึ่ง หกหนึ่งหกสองหกสาม หกเก้าหกศูนย์ หกเก้าหกศูนย์ หกเจ็ด กันนะครับเป็นหกแปด กันหกแปดนะ ตัวเนี่ยนะครับก็จะมี หกหนึ่งหกสาม หกศูนย์ แล้วก็หกเก้านะครับผม ขอให้เป็นหกนะครับผม หกหนึ่งหกสามหกศูนย์หกเก้าเนาะ อ่ะก็ จบไปแล้วครับผมนะ ต่อไปนะครับก็จะเป็น ฮานอย V วี ไอ พี ครับผม <coughs> ก็นี่เลยทุกคนนะหกนะ หกศูนย์หกหนึ่งหกสาม หกเจ็ดหกห้า หกสอง กันนะครับหกสี่ กันหกสี่นะ เน้นนะครับหกศูนย์หกหนึ่งหกสาม ขอให้มีขอให้มาครับผมนะขอให้เป็นหก สำหรับแนวทางนะครับก็จบไปแล้วฝากกดไลค์ กดติดตามให้กันด้วยครับผม สำหรับคลิปนี้ ขอตัวลาไปก่อนนะครับนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยนะครับสวัสดีครับ